ตั้งแต่คองโกได้รับเอกราชจากเบลเยียมไปในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เจ็ด ปีแรกนะ มีนักลงทุนต่างชาติจำนวนมากเลยที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในการทำโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็อยากได้ผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในคองโก แม้กระทั่ง ไอ เอ็ม เอฟ กับ World Bank นะยังเคยอนุมัติเงินกู้ให้กับคองโกมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสาม ซึ่งเงินจำนวนนี้มันก็ดูมากพอที่ประเทศคองโกนะ ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไป แล้วพัฒนาประเทศอ่ะ มันจะสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศได้เลย จะลงทุนในเหมือง ลงทุนในท่าเรือเพื่อที่จะนำเข้าส่งออกสินค้าแบบแร่ธรรมชาติกับต่างประเทศก็ได้ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นค่ะ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ กับ World Bank ยังมีการผ่านการอนุมัติเงินกู้ให้กับคองโกเป็นครั้งที่สองด้วยนะคะ สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่นี่ก็คือครั้งสุดท้ายค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอ ไอ เอ็ม เอฟ เขาให้กู้เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปให้คำปรึกษาว่าเออจะต้องทำยังไง แล้วก็เข้าไปบีบบังคับให้ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ พบว่าผู้ปกครองของคองโกนะคะ เขาไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้ประเทศนี้มันร่ำรวยขึ้น เขาไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือว่ารวยขึ้น เพราะเหตุผลที่ว่าคนรวยมันควบคุมยาก